สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนนะฮะ แต่ครูเห็นว่า ม.6 แย่หยุดไปหลายครั้งนะครับวันก่อนครูก็ประชุมนะครับก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดไม่ได้มาติดตามกิจกรรม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ เห็นว่า เราไม่ขัดข้องนะครับก็มาติดตามกิจกรรมแล้วก็มาชี้แจงกิจกรรมนะครับที่4 จุด กิจกรรมที่เท่าไหร่นะเดี๋ยว กิจกรรมที่ 4.1 และก็ 4.2 นะครับ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอ จะมีเสียงละครเข้ามาด้วยเดี๋ยวปิดเสียงก่อน อ้าวตอนนี้เห็นหน้าจอครูยังครับ ใครเข้ามาแล้วก็ อ่านในกล่องข้อความด้วยนะครับในกล่องข้อความ ตอนนี้มาชี้แจงกิจกรรมที่4นะครับแล้วก็กิจกรรมที่ 4.2 นะครับซึ่งก็มันจะแปลกกว่ากิจกรรมที่ผ่านมานะกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยครูมอบหมายผ่าน Google Form นะครับกิจกรรมนี้ จะไม่ได้ผ่าน Google Form นะครับให้เราสรุปนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มานะ ดูกิจกรรมที่4นะครับ กิจกรรมที่4แนวคิดด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับนักเรียนไป ดูคลิปนะครับซึ่งมันเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักการโดย ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ศึกษาหลักการโดยทั่วๆไปเนี่ยเราไม่สามารถจะไป ศึกษากิจกรรมอื่นๆได้นะครับเพราะมันเป็นความรู้พื้นฐาน เมื่อไปดูคลิปแล้วนะครับ ก็จับประเด็นให้ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะ จับประเด็นมีอะไรบ้างครับ มีจุดประสงค์ มีหลักการมีเหตุผลมีความสำคัญ นะครับจับประเด็นมาให้ได้นะครับแล้วก็สรุปนักเรียนอาจจะพิมพ์ก็ได้หรือเขียนในกระดาษก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับเสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะเพิ่มหรือสร้างนะครับ ถ้าเป็นเอกสารนักเรียนก็พิมพ์มานะครับพิมพ์มา แต่ถ้าไม่พิมพ์นักเรียนเขียนลงไปในกระดาษนะครับก็มาที่ไฟล์นะครับแล้วก็โหลดเข้ามานะครับถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะครับหรืออันนี้พิมพ์โดยตรงนะครับแล้วแต่ได้ทั้งหมดนะ หรือนักเรียน ฝากไว้บน Drive นะครับแล้วก็ทำลิงก์มานะครับหรืออยู่ใน Google Drive ก็ได้แล้วแต่ ครับก็ ถ้าเอกสารก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เวอร์ชันมือถือครูไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน ถ้าเป็นเวอร์ชันคอมนะครับเมื่อคลิกแล้วก็มาคลิกอีกทีหนึ่งครับก็เข้าไปพิมพ์ นะตรงนี้พิมพ์เข้าไปโดยตรง ซึ่งอาจจะดู ยุ่งยากไปหน่อยนะครับแล้วแต่ว่าเราถนัดหรือไม่กันนะถ้าใครถนัดแบบนี้ก็พิมพ์แบบนี้นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บมันก็บันทึกอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ถ้าใครอยากจะส่งแบบรูปภาพครับก็มาตรงนี้นะมาที่ไฟล์ แล้วก็ไป browse มานะครับ ภาพเก็บไว้ที่ไหนนะครับคลิกรูปภาพแล้วก็คลิก Open นะครับแค่นี้จบนะ แล้วก็มาคลิกส่งนะครับ มาคลิกส่งจบนะกิจกรรมที่4นะต่อไปกิจกรรมที่ 4.2 นะครับตรรกะพารวยนะครับ ตรรกะพารวยเนี่ย <coughs> เป็นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะครับ เป็นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หลักการเบื้องต้นนะครับ สอนเกี่ยวกับการอนุมานนะอนุมานนะครับ นักเรียนเข้าใจคำว่าอนุมานไหมครับ นะ ก็คือดูจากข้อมูล นะครับดูจากตรรกะดูจาก เหตุผลนะครับแล้วก็ตัดสินใจ นะครับก็เรียกว่าการอนุมาน นะครับซึ่งเป็นความจริงซึ่งตั้ง เป็นการสรุปนะครับซึ่งตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงนะครับและเหตุผลนะครับหรือกฎนะครับ ก็เรียกว่าการอนุมานนะอนุมาน ซึ่งไม่ใช่เป็นทฤษฎีนะครับเรียกว่าอนุมานนะ ก็นักเรียนไปดูคลิปนะครับไปดูคลิปแล้วก็มาทำกิจกรรมที่ 3.3 มาดูกิจกรรมที่ 3.3 ว่าให้ทำอะไรนะครับ คลิกเข้าไป นักเรียนเขียนลงในกระดาษก็ได้นะครับ <coughs> เขียนตามฟอร์มนี้นะครับ ดูโจทย์ ให้นักเรียนศึกษากฎแต่ละข้อและหาข้อสรุปโดยการอนุมานว่า นะครับหากขยันเรียนและโชคดีจะมีเงินหรือไม่ นะครับนี่คือโจทย์นะครับนี่คือกฎนะครับ ข้อเท็จจริงคืออะไร นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีการอนุมานนะครับนี่คือแบบฟอร์มนะครับทีนี้ นักเรียนอาจจะงงนะครับทำไม่ถูกนะครับนักเรียนไปดูคลิปนะครับแล้วก็มาดูแนวตอบนะครับแนวตอบหรือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ให้เนี่ย เป็นการอนุมานเพื่อให้ปัญญาประดิษฐ์ตัดสินใจเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคว่าเป็นปอดอักเสบหรือไม่ นะครับ มีกฎอยู่3ข้อ นะครับมีกฎอยู่3ข้อ นะครับ ทีนี้ข้อเท็จจริงที่ให้ ถ้าไอหายใจหอบเป็นมานาน14วันและอุณหภูมิร่างกายมากกว่า 37.5 องศา ครับใช้กฎเมื่อกี้นะครับ ใช้อนุมานนะครับ นักเรียนก็ไปศึกษาจากตัวอย่างนะครับแล้วก็ มาทำกิจกรรมตามฟอร์มนี้ ส่วนขั้นตอนการวิเคราะห์ต่างๆนะครับนักเรียนไปดูที่ คลิปตรงนี้นะครับตรรกะพารวยนะครับซึ่งก็มีการแนะนำไว้แล้วนะครับ ก็วิธีการส่งก็ส่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือนักเรียนพิมพ์เข้าไปโดยตรง นะครับเข้าไปใน Word ก็ได้นะครับเนี่ยไปตรงนี้พิมพ์แบบเอกสาร หรือเขียนใส่กระดาษนะครับ ก็ได้นะครับยึดตามฟอร์มนี้นะครับยึดตามฟอร์มนี้ นะ เป็นงานเดี่ยวนะครับ ซึ่งตอนนี้ นักเรียนอาจจะงงๆอยู่นะครับนักเรียนต้องไปดูคลิปก่อนนะครับแต่ครูบอกแนวทางนะครับว่าทำอย่างไรนะครับเพราะก็ให้ตัวอย่างมาแล้วนะครับ ให้ตัวอย่างมาแล้ว พันกิจกรรมที่นักเรียนยังทำกันน้อยอยู่นะครับก็คือกิจกรรมที่4และ 4.2 นะครับซึ่งครูก็เป็นห่วง นะครับเพราะถ้ายืดเยื้อไปเดี๋ยวงานจะค้างๆนะครับ ตอนนี้ก็ ฝ่ายวิชาการก็เริ่มติดตาม นะครับ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็จะมีการสอบนะครับกลางภาคนะครับแล้วก็มีการส่งผลคะแนนนะครับต้องกรอกคะแนนในระบบ เพราะฉะนั้นก็ นักเรียนยังทำกิจกรรมกันน้อยนะครับม.6 มีอยู่ เท่าไหร่ครับตอนนี้11คนนะครับหรือว่า10คน ตัวตนจริงๆครับที่ยังไม่ออกครับที่ยังเข้าเรียนสม่ำเสมอตอนนี้มีกี่คนครับ สุกัญญามีอยู่กี่คน
11 คนค่ะ
11คน ตอนนี้มาแค่10ได้ไหม10เพราะว่ามันจะนับครูไปด้วย ครับเช็คชื่อให้ก่อนนะครับถ้างั้น เช็คชื่อให้ก่อน โอเคนะครับที่มาแล้วก็เช็คชื่อม.6 ม.6 ในครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้งที่4นะ โอเคเช็คชื่อเรียบร้อยแล้ว มีใครสงสัยบ้างครับ ที่ครูชี้แจงไปกิจกรรมที่4เนี่ยที่ส่งแล้วเดี๋ยวครูเข้าไปในนามผู้สอนก่อน กิจกรรมที่4นักเรียนม.6 ส่งแล้วแค่2คนเองนะครับ นาตริกากับเปมิกานะครับเดี๋ยวครูยังไม่ได้เข้าไปตรวจนะแต่ก็โอเคนะครับขอบใจมากครับนี่ตั้งใจทำ ที่เหลือนะครับอีก8อีก9คนนะครับ ก็เริ่มกิจกรรมที่4ก่อนนะครับมันจะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะครับถ้าไม่ทำกิจกรรมที่4เนี่ยเราไม่สามารถจะไปต่อยอด นะครับไปกิจกรรมที่ 4.2 ได้นะครับ วันนี้วันเสาร์ก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมก็ หลังจากนี้ไปก็ทำวิชานี้ก็แล้วกันนะครับ นะเริ่ม กิจกรรมที่4นะครับแล้วก็กิจกรรมที่ 4.2 ส่วนก่อนหน้านี้ก็ไปทำนะครับไปทำข้อสอบนะครับครูไปเช็คดูรู้สึกว่าจะทำยังไม่ครบนะครับ ข้อสอบ แบบทดสอบเลยนะไปดูแป๊บหนึ่ง แบบทดสอบ เดี๋ยวเข้าทางนี้ดีกว่า แบบทดสอบบล็อกเกอร์มือใหม่ ตอบมาแล้ว10 คนนะครับเดี๋ยวดูว่าใครทำผ่านบ้าง ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวโอกาสให้ สอบซ่อมนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ทำคะแนนได้ดีนะครับ โอเคมีวุฒินันท์คนเดียวที่ไม่ผ่านนะ ที่ทำมาแล้วนะครับวุฒินันท์ตอนนี้อยู่ในห้องไหม อยู่ไหมไม่อยู่ใช่ไหม วุฒินันท์ไม่อยู่นะครับ โอเคครับส่วนใหญ่ก็ทำได้นะครับ ก็มีคำถามไหมครับ มีคำถามไหม ถ้ามีคำถามก็ขอบใจมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับไม่ว่าเป็นวันหยุดนะเข้ามาวันนี้นะครับ ก็กลับไปทำกิจกรรมที่4และ 4.2 นะครับเวลาที่เหลือนะ ก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ